ผู้จัดนะครับเสียบไอช่างฟุกครับช่างฟุกครับผู้จัดงานครับ ครั้งที่หนึ่งครับ
3 2
เฮ้ย
3 2 1
ว้าว ดูตาครับเราจัดเต็มๆครับ โอ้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 น้ำ ตอนนี้เราต้องนำเก็บนะครับ วีท็อปลงท้าย วู้ เอาไงล่ะ ต้องตามแล้วพี่ครับ ทีมงานเราเรียงกันเลย5 คัน ดูกันว่า ขอบคุณทีมงานช่างภาพนะครับ ขอบคุณครับ เป็นไรอ๋อ ตอนนี้ รถ ไม่รู้ว่าทีมงานไหนมีปัญหาหรือเปล่า เป็นไง
คุณพวกหลังรถเนี่ย
โซ่วะ
รถอยู่บ่
เรียบร้อยทีมงาน
มันขัดเลยหรือเปล่า
นี่เรา สายท่องเที่ยวครับช่วยกันครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ใจเย็น ทีมงานบึงกาฬด้วยนี่แม่นปะ ใช่ไหม
กี่ความยอมเพี้ยนเตียหน่อย
ลูกชายพี่โอรานป่ะแม่นปะ เราไม่ต้องรีบครับ
ค่อยไปได้
เอาได้อยู่ได้อยู่ ไป แต่เอาทีมงาน แล้วทีมงานเรา ป่ายันเอ็นดูโร่ หนี ป่ายันหนีเมียมาขี่รถนะครับ โอ้ย เอาไง โอ้ เอาไงตอนนี้ครับ เอาไงครับ เอ้ย มีรถล้มรถล้มดูหน่อยดูหน่อย ไอ้แบงค์ ไปกันต่อครับไปกันต่อ วู้วู้วู้ เละไปหมดแล้วครับ แล้วแต่จะว่า อันนี้ไม่ใช่การซ้อมครับเป็นการแข่ง วู้ โอ้เละแน่นอนบอกเลยวันนี้ รถใครวะ โว้โว้ โอ้ ป่ายันยังนิ่งครับป่ายันยังนิ่ง มีคันตามหลังเรามาแล้ว ไม่มีนะน่าจะออกกรุ๊ปสุดท้ายแล้ว ทีมงาน วู้วู้ โอ้ โอ้โห ขี้ตมเต็ม โอ้ มือเริ่มอ่อนนะ ไม่ใช่ตึงนะมือเริ่มอ่อน ก็จะเป็นโอ้ วู้ ไอ้ยู นี่ทีมงานสตาฟครับเจอแล้ว วู้วู้วู้ บิดหมดปอก โอ้สวัสดีครับ ชาวสวนชาวสวน มากรีดยางหรือเปล่า ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะครับของทาง ทีมงานผู้จัด สนับสนุนการท่องเที่ยวบ้านตัวเองนะเนี่ย วู้วู้ โอ้ โอ้ป่ายันยังนิ่งอ่ะ โอ้ขอบคุณทีมงานครับจิตอาสา วู้วู้ ก็ น่าจะไม่ถึงครึ่งทางนะ เดี๋ยวไปเจอซุกี้หม้อรวมอีก น่าจะใกล้แล้ว โว้ เกือบตายกู รอดได้ไงวะ โยโย่ เป็นไงก็ต้องได้ภาพสวยๆนะ วู้วู้ โอ้ เจออย่างว่าซุกี้หม้อรวม โอ้ไงพี่ โอ้ โอ้ มาแล้ว เข้าจุด อีกแล้วครับจุดนี้ เริ่มเป็นทางฮาร์ดแล้วนะครับ เรื่องเข้าป่า เจอ น้องอีกแล้ว ช่วยหน่อย โอ้ป่ายันยังไหวไหมครับ อ๋อ ทีมงานนะครับของเรา ไม่ทิ้งใครครับเราต้องช่วยเหลือน่าจะเป็น ฮะ ทีมงานบึงการครับน่าจะติด ไป เอาไป ไปช่วยน้อง อ้าว ชิบหายแล้วกู เดี๋ยวติดอยู่แล้ว ป๋าเป็นไงเนาะ ได้ปะ นี่ขึ้นไลน์นี่ขึ้นไลน์นี่ ลายนี้ก็ได้นี่ แต่ข้าง เรียบร้อย โอ้ โห
ว่าดอยเดียวนะ
ใจเย็น ก็ โอ้ โอ้โหจุดนี้มีน้ำตกด้วยนะ โอ้ ไป ติดแล้ว เรียบร้อย ฟุกไอ้ฟุกปลาติดแล้วฟุก สวย ติดครับจุดนี้ ไปกันต่อครับอีกยกครับ วู้วู้ โอ้ ผม ทีมงานยูโรปากคาดครับ ยูยู โอ้โหโว้โว้1 2 3บอกเลย บอกเลย โอ้ ได้อยู่ ข้างหน้าเราเป็นภูลังกานะครับที่เราจะขึ้น ไม่รู้จะได้ขึ้นสุน่าจะได้ขึ้นนะสุกี้หม้อรวมวันนั้นจะติดอ่ะ วู้วู้วู้ ระวังเลี้ยวขวาเด้อ ลูกชายอยู่ข้างหลังช่วยมาอยู่
อยู่ตรงไหนครับ
ไม่ไกลหรอกไปกันนิดเดียวเอง ตัวนี้ บอกเลย ก็บอกแล้วไปทางซ้อม ตัวนี้น่าจะติดเยอะนะ เป็นทางลง ไป โอ้โหรถกู จบที่จบงานแข่งนี้น่าจะ เบรกน่าจะหมดนะ เรียบร้อย ก็ เป็นหนึ่งจุดที่แม่งผ่านยากนะตรงนี้เพราะโคลนมันเยอะ เรียบร้อยเดี๋ยวนะ ฮะ
ได้อยู่ บ่หนาลงเลยว่ะ
ที่จริงเขาไปเหยียบเส้นเนาะ เรียบร้อย นี่ ช่างฟุกว่าเส้นทางมรณะตรงนี้ติดกันทุกคัน <laughs> ถ้าลงนะอันนี้อ้อมมา ยกนาพุ่นมาแบง
ขาลื่นเหมือนเมื่อกี้
อ๋อ
ไปว่ากันอยู่นั่นแล้ว แต่มันก็เราก็เบี่ยงขึ้นไปเลย
เทพเจ้าก็ขึ้นโชว์ไปเลย
เอาขึ้นทางฝั่งไหนฝั่งนี้หรือฝั่งนี้
ขึ้นโชว์ไปเลย เรียบร้อยครับ
จมดูดเลย จมดูดยังไงยกกูเดียวไม่ขึ้น เดี๋ยวอย่าเพิ่งสองคนยังไม่ขึ้น
บอกเลย ติดแน่นอน
นอนตอนนั้น ขายังติดอ่ะอย่าเพิ่งนอนไปก่อน มันไม่ ขายังติดอ่ะขาเลย
ครับ
ดึงดาก
ทีมงานสกลครับพี่จอร์จครับมาช่วยวันนี้ สุดครับ
1 2ขนาด300ว่าเบาเลยนะเนี่ย 250เนี่ย ในเงิน
เออ
อย่างน้อยบาท
เอาวะ เรียบร้อย
ร้อนหน้าคนก็ไปได้อันนี้เนาะ
แรงเลย เออ
เดี๋ยวลงมาแล้วแต่อย่าให้เลย
ลงมาเลย
ค่อยลงได้ค่อยลงแล้วเปิด
ไหลมาลงมา
ทีเดียวนะ ได้แล้ว เปิดไลน์ไปเลย
ลูกพี่ใหญ่ครับเรียบร้อย JM แรปอีสาน
ตายแล้วปล่อยเขาไว้แล้ว
ไปครับตรงนี้ เต็ม ตรงนี้ก็ เกลือเป็นซุกี้อีกที่หนึ่ง เจอ ทีมงานบึงกาฬพอดีครับตรงนี้ พี่โก้งกับเบียร์มากินก่อน เรียบร้อยครับลูกพี่เอาเบียร์มากินเอาเบียร์มากิน
นี่แต่เราอะ เอาอยู่อะ
เราไม่จะเปียกนะ
โอ้ยเติมแล้ว
เฮ้ย แรปอีสาน
ไปเลยเข้ามาอย่ามาจับรถผม
เฮ้ย
อย่ามาจับรถผม
ไม่ได้
นี่นะครับภูลังกาภูลังกา
อย่าจับรถผม
แรปอีสาน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
หมดไปพี่
หมดครับหมด
โหดจัง
แบตหมดยังจังภูลังกา แบตหมดครับกลางป่าครับ
ทีมงานไหนพี่ทีมงานไหนครับ
ทีมงานเสือเท่าครับ
โอ้เสือเท่าอุดรครับ
ครับ
เรียบร้อย
อันนี้โจรป่า
จนป่าเจ้าภาพ
อันนี้เสือเท่าไม่เป็นไร
เรียบร้อย มาดิ วู้วู้ โอ้น้ำ นั่งหลังโย โอ้ต้องเดินลงมาไกลเลยเนี่ย เหลือไอ้แบงค์รถติดเดี๋ยวไปยกช่วยก่อนเอารถขึ้นมาก่อน ขวางทางเลย ไหวว่ารถสูง ภูลังกาเอ็นดูโร่ V1 V1 เอาเรื่องอย่างนะพอหอมปากหอมคอครับ เออ ตาย อย่างเหนื่อย ใกล้แล้วใกล้แล้ว ปุ๊บฟุบ ฮะ